สวัสดีหลังเทศกาลสงการนะครับวันนี้ก็เปิดงานวันแรกนะมีรถเวอร์ชันพิเศษเลยนะครับ x max 3 0 0 sp นะงาเซ็ตโชกคหน้าพร้อมกับโหลดนะครับให้นุม่มนวลสูตรร้านผมจะไม่ตัดแกนนะครับสามารถที่จะทำกับเดิมได้นะครับวันนี้ก็แต่งมาแล้วนะฮะทั้งสีทั้งเบาะทั้งโชคหลังนะฮะถาโชคหน้าอย่างเดียวจบเลยนะครับ สีตัวนี้เป็นสีแบบเงาด้วยนะครับผมว,ว่าดีกว่าสีด้านนะแต่แล้วแต่คนชอบนคนชอบสีด้านนะแต่ผมชอบสีเงาผมว,ว่ามันดูแลง่ายกว่านะครับไปครับลงมือทํางานกันครับอันนี้ก็เป็นชกหน้าของ X Max นะครับอันนี้เราจะใส่สปริงโหลดเข้าไปนะครับเราจะไม่ตัดนะครับไม่ตัดแกนนะครับเพื่อที่สามารถที่จะทํากับเติมได้นะครับแลวการทําการไปตัดแกนเนี่ยมันก็จะเสีย แกน,นก็จะเสียไปเลยนะฮะไม่สามารถที่จะทํากลับเดิมได้แล้วก็รถมันก็จะมีความเตี้ยมากก็จริงนะแต่ว่ามันไม่เหมาะกับการใช้ชีวิตประจําวันนะครับอันนี้เราทําการติดตั้งนะครับชุดวาล์วเข้าไปนะครับเดี๋ยวเราจะทําการไขทอ็อกนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะเทียบให้ดูนะฮะความสูงระหว่างโชคที่โหลดแล้วกับโชคสแตนดาดนะครับอันนี้ก็เป็นความสูงที่ ที่เอามาเทียบกันให้ดูระหว่างโชคที่เราโหลดแล้วก็ยังไม่โหลดนะครับก็จะเสียระยะยุบไปนิดนึงนะฮะแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทําให้เขานุ่มนวลน,นะครับใช้งานได้นะครับวันนี้ก็แนะนําแค่2นิ้วครึ่งนะครับไม่ควรจะเตี้ยวกว่านี้แล้วเพราะเตี้ยวกว่านี้ปุ่มเนี่ยคุณจะใช้งานในชีวิตประจําวันลําบากละนะครับครับ X Max นะครับอันนี้เราก็ติดตั้งโชคเข้าไปเรียบร้อยนะครับอยู่ในช่วงของการ ประกอบคาลิปเปอร์เบรกกับใจบังโคลนแล้วก็ไขทอกนะครับเราติดตั้ง้าเบรกเข้าไปนะครับแล้วก็ทำการไขทอกนะครับพา,ามาตรฐถนนะครับเพื่อป้องกันการคลายตัวของน็อตนะครับน็อก,กนี้เวลาสั่ๆเองเนี่ยคลายได้นะครับต้องต้องอยู่อยระวังนะฮะแต่ถ้าเราไขทอกแล้วไม่กากันคลายเราก็จะโอเคละ ครับเมื่อไขน็อตคาลิปเปอร์เบรกเ,เรียบร้อยนะครับก็ทําการไขทอกน็อตเพาล้อนะครับก็เสร็จเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะไปส่งมอบให้เจ้าของได้ทําการทดสอบกันนะครับ วางเท้าได้เต็มขึ้นนะกำเบรกหน้าอย่างเดียวครับจะนุ่มขึ้น